ตักแบบเอาน้ำออกนะคะ เอาแต่เนื้อ ใส่ลงไปในกะทิเลยค่ะ น่ากินมากเลย ลูกไหนสุกเขาจะลอยขึ้นมานะคะ สีใสๆแบบนี้เป็นใช้ได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับบัวลอยสาคู มะพร้าวอ่อน สูตรทำง่าย สีอัญชันน่าทานมากๆ ทำจากสาคูเม็ดๆแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานจะเอาดอกอัญชัน เด็ดมาจากหลังบ้านค่ะ เอามาแช่น้ำให้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเทสาคูใส่ลงไปในชามแบบนี้เลยค่ะ อยากทานเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นเลยนะคะ นำสีน้ำดอกอัญชันที่ได้ราดลงไปในสาคูเลยค่ะ ให้สาคูเขาอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็จะได้เกิดสีด้วย ใช้ไม้พายคลุกเคล้าให้น้ำและสาคูเข้าเนื้อกันนะคะ แล้วรอให้สาคูเขาอุ้มน้ำค่ะ ทีนี้พอเขาอุ้มน้ำเนี่ยเดี๋ยวแป้งเขาจะนิ่มขึ้นหน่อยนะคะ พอสาคูเขาเริ่มอุ้มน้ำแล้วเนี่ย เราสามารถนำสาคูมาปั้นเป็นลูกๆบัวลอยได้เลยค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ บีบเบาๆ เขาก็จะได้ออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางประมาณนี้ ตั้งหม้อต้มน้ำสะอาดเอาไว้ให้เดือดเลยค่ะ น้ำเดือดแล้ว เราเอาเม็ดสาคูที่เราปั้นได้ ใส่ลงไปเลย ต้มเลยนะคะ แล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าสาคูที่เราทำเป็นบัวลอยเนี่ย เท่าที่อยากทานเลยนะคะ ปั้นตามที่ชอบที่พอใจเลยค่ะ บัวลอยสาคูเม็ดไหนสุกแล้ว เขาก็จะใสๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาแช่น็อกน้ำเย็นก่อนเลยค่ะ น่ากินมากเลย ลูกไหนสุกเขาจะลอยขึ้นมานะคะ สีใสๆแบบนี้เป็นใช้ได้แล้ว บัวลอยสูตรนี้เจ๊ปานจะใส่มะพร้าวอ่อนเพิ่มความหอมมันอร่อยด้วยนะคะ เราก็ขูดมะพร้าวอ่อนออกมาเลย เอาแต่เนื้อนะคะ ทีนี้เราก็มาทำน้ำกะทิบัวลอยสูตรง่ายๆนะคะ เริ่มจากกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หวานมากหวานน้อยตามชอบนะคะ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อย เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ให้กะทิเขาร้อนแล้วก็น้ำตาลเกลือละลาย เราไม่ต้องใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมันไม่อร่อยค่ะ กะทิเริ่มร้อนแล้ว ชิมรสความหวานตามชอบแล้วนะคะ เราจะตักบัวลอยสาคูของเรา ตักแบบเอาน้ำออกนะคะ เอาแต่เนื้อ ใส่ลงไปในกะทิเลยค่ะ น่ากินมากเลย ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน เพิ่มความหอมมัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้โห น่ากินมากเลย บัวลอยสาคูอัญชันมะพร้าวอ่อน สูตรทำง่ายมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บัวลอยสาคูอัญชันมะพร้าวอ่อน ขนมไทยทำง่าย น่าทานมากๆ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนฉ่ำๆเลยนะคะ อือหือ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ หอมอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขนมไทยทำง่าย ทำนิดเดียวได้เต็มหม้อเลยค่ะ ทานได้ทั้งบ้านเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานบัวลอยมะพร้าวอ่อน สูตรอัญชันใส่สาคู ขั้นตอนง่ายๆ ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ